สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของผมนะและนี่คือรายการจัด tier list กันครับผมนะและวันนี้ก็จะมาทำการจัด tier list เกม Battle Realms นะในทางด้านของ unit part ที่ 2 นั่นเองผมในหลังจากอาทิตย์ที่แล้วหรือว่า part ที่แล้วที่เราทำการจัดของ part แรกไปผมนะวันนี้ก็จะมาจัดใน part 2ครับผมตัวละครที่ยังเหลือนั่นเองซึ่งตัวละครในคลิปนี้ก็จะมีทั้งหมด 5 ตัวนะผมนะเป็นตัวที่สร้าง 3 ตัวแล้วก็ตัวที่ เหมือน summon ออกมาอีก 2 ตัวผมนะรวมเป็น 5 ตัวนั่นเอง ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วก็เข้าคลิปเลยแล้วกัน <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดนะ มาก็ tier ก็จะเหมือนเดิมผม S A B C D E ครับผมนะโคตรชอบชอบมากชอบปานกลางเฉยๆแล้วก็ไม่ชอบนั่นเองครับผมนะ มาขอเริ่มจาก ตัวแรกเลยผมนะตัวแรกเนี่ยคือ เชนเนเรอร์ใช่ไหมเชนเนเรอร์เชนเนเรอร์เชนเนเรอร์อะไรสักอย่างครับผมนะเป็นตัวผู้หญิงนะตัวผู้หญิง ตัวเนี้ยวิธีการที่จะสร้างหรือว่าได้ตัวละครนี้มาเนี่ยเราจะต้องนำเอาชาวนาผมนะไปเข้าในฐานที่มีชื่อว่าเอเวียรี่ผมนะจะเป็นฐานที่เป็นเหมือนเป็นกรงนกครับผมนะเป็นกรงนก ซึ่งพอเข้าฐานนี้ก็จะกลายเป็นตัวละครตัวนี้ออกมาผมนะ ตัวละครตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวละคร ตัว heal ของฝั่ง Dragon แล้วก็ Serpent ครับผมนะมันเป็นตัวสาย heal มาเรามาดูค่าสถานะต่างๆของตัวละครตัวนี้ผมนะตัวเนี้ยการโจมตีจะมี 2 รูปแบบผมนะรูปแบบแรกนะคือระยะประชิดของผมเป็นเจาะผมนะตัวนี้จะใช้ทางด้านของมันเป็นมีด เล็กๆในมือในการทิ่มผมว่าเป็นเจาะแล้วก็ระยะไกลเป็นเจาะเดี๋ยวระยะไกลเนี่ยเดี๋ยวจะพูดในส่วนของ passive skill ด้วยผมนะ เดี๋ยวไปพูดทีเดียวเดี๋ยวพูดทีเดียวแล้วมาดู ทนทานนะผมนะทนทานเนี่ยตัวเนี้ยทนต่อไฟเนี่ยลบ 75% แพ้ทางไม่มีผมนะ damage ปกติที่เหลือเป็น damage ปกติหมดเลยนั่นก็คือเจาะทุบเวทมนต์ตัดแล้วก็ระเบิดนะผมนะทั้งหมดเป็น damage ปกติหมดเลยกันแค่ไฟครับผมนะ Battle Gear ตัวนี้ไม่มี Battle Gear ผมนะเอ้าแปลกเนาะเป็นตัวละครที่ไม่มี Battle Gear ผมนะเพราะทุกทีเนี่ยตัวละคร unit ทั่วไปนะผมนะทั่วไปเลยนะจะต้องมี Battle Gear ถ้าไม่ใช่ตัวละครที่ summon หรือว่าแปลงร่างนะผมนะ ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่มี Battle Gear ผมนะ แล้วก็ Passive Skill ผมนะก็คือ Heal ผมนะตัวเนี้ยอย่างที่บอกมันก็คือตัวที่คล้ายๆกับตัว เกชานะหรือว่าแฟนเกชาจาก Serpent แล้วก็ Dragon นะผมนะก็คือการ heal เองแต่ว่าตัวนี้จะ heal คนละอย่างกับ 2 ตัวนั้นนะผมนะตัวนี้จะใช้อีกาในการ heal จะไม่ได้ใช้ mana ในการ heal หรือว่า stamina ในการ heal ผมนะจะใช้อีกาในการ heal ซึ่งอีกาของตัวละครตัวนี้มันจะขึ้นมาสูงสุดเนี่ย3ตัวคือระยะหนึ่งเนี่ยมันจะขึ้นมาตัวนึงระยะหนึ่งก็ขึ้นมาอีกตัวนึงสูงสุดเนี่ยมีถึง3ตัวแล้วฮิวก็ฮิวได้จำนวนตามจำนวนของอีกาผมนะ ก็คือมี3ตัวก็ฮิวได้3ครั้งผมนะ แต่ว่าผมก็ ไม่รู้นะว่ามันฮิวเต็มหลอดไหมเพราะว่าอย่างที่บอก patch ปัจจุบันเนี่ยก็คือมันลดการฮิวให้มันเหลือน้อยลงครับผมนะซึ่งถ้ามันลดการฮิวให้มันเหลือน้อยลงเนี่ยการฮิวจากอีกา3ครั้งเนี่ยก็ ก็ไม่รู้นะว่ามันจะดีหรือเปล่านะแล้วก็อย่างที่บอกคือระยะไกลครับผมนะระยะไกลก็คือเป็นเจาะใช่ไหมระยะไกลของตัวเนี้ยจะทำการเอาอีกาเนี่ยยิงใส่ศัตรูครับผมนะ ก็คือถ้าเรามีอีกาถ้าตัวละครตัวนี้มีอีกา1ตัวมันก็จะยิงไป1ตัวผมนะแต่นั้นมันก็จะทำการ วิ่งไปใช้ อาวุธระยะใกล้ตีครับผมนะก็คือ damage ระยะไกลเนี่ยขึ้นอยู่กับอีกาผมนะถ้ายิ่งมี3ตัวแล้วยิงใส่ศัตรูก็จะยิ่งแรงอะไรมาเนี่ยผมนะแต่ว่าผมก็ไม่แนะนำให้เอาไปยิงศัตรูหรอกคือเอามาฮิวดีกว่านะ แล้วก็ตัวละครตัวนี้เห็นว่าเป็นตัวละครฮิว ตัวเดียวไหมที่ไม่เหมือนกับเกชาและแฟนเกชาตรงที่ว่าเกชาและแฟนเกชาเวลาเห็นเพื่อนเลือดมันเหลือแบบสีเหลืองหรือสีแดงเนี่ยมันจะเดินไปฮิวใช่ไหมแต่ตัวละครตัวนี้จะวิ่งไปฮิวครับผมนะ ว่ามีความแตกต่างเลยผมนะ ถามว่าตัวนี้ผมได้ชอบไหมผมว่าผมชอบนะ เพราะหนึ่งเลยเนี่ยมันเป็นงานฮิวที่ไม่เสีย stamina ผมนะไม่เสีย mana ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะ มาตัวละครตัวต่อไปผมเป็นตัวละครสายต่อสู้ ครับผมนะ ตัวนี้มีชื่อว่า Ripper ผมนะ Ripper เนี่ยวิธีการที่จะได้ตัวละครตัวนี้หรือวิธีการสร้างมันเนี่ยจะต้องนำเอาชาวนาเนี่ยไปเข้าในฐานที่มีชื่อว่า Flash Crucible นะผมนะไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะขออภัยด้วยผมนะ ก็คือเอาตัวชาวนาเนี่ยไปเข้าในฐานนี้ซึ่งฐานเนี้ยมันมาจากฐานของ Tower ผมนะไอ้ฐานนี้แหละนะขึ้นภาพให้ดูก็คือทำการอัปเกรดฐานนี้จนกลายเป็นฐานนี้ แล้วก็ทำการเอาชาวนาไปเข้าในฐาน Flash Crucible ใช่ไหมแล้วก็จะกลายเป็นตัวของ Ripper ขึ้นมาผมนะ ตัวถือขวานเอ้ยเท่นะ <laughs> ตัวของ Ripper เนี่ย ภาษาน้ำมันเนี่ยวิธีจุดตุ้ยพูดเร็วเกิน การโจมตีของตัวเนี้ยมีอย่างเดียวผมนะก็คือระยะประชิดระยะไกลไม่มีเพราะตัวนี้ถือเคียวผมนะเป็นเคียวยักษ์ครับผมนะเป็นการตัดครับผมนะเพราะว่ามันใช้เคียวเนาะก็คือเป็นการตัดพันฟันอะไรของมันนี่แหละทนทานเนี่ยตัวเนี้ยจะทนต่อทุบกับตัดเนี่ยลบ 25% ทนต่อไฟเนี่ยลบ 75% แพ้ทางเนี่ยแพ้เวทมนต์บวก 75% โอ้แพ้หนักนะแล้วก็ระเบิดเนี่ยบวกอีก 50% โอ้โหเจอพวกนี้ไปก็น่าจะนอนหงายเลยผมนะแล้วก็ damage ปกติเป็นเจาะครับผมนะ Battle Gear ผม Battle Gear ตัวนี้มีชื่อว่า Servant of Rage ครับผมนะ Servant of Rage นะ เมื่อกดใช้เนี่ย เอ๊ะไม่รู้ว่ากดใช้หรือไม่ได้กดใช้ผมนะอันนี้ผมไม่รู้นะผมก็จำไม่ได้เพราะผมใช้แค่รอบเดียวผมนะคือตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่ผมเล่นน้อยมากๆแต่ว่าเผ่า Lotus เนี่ยเป็นเผ่าที่ผมเล่นน้อยแล้วไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่ผมเล่นน้อยมากเลยผมนะแทบจะไม่ได้เล่นเลยก็ว่าได้อย่างที่บอกผมเล่นแต่ Warlock <laughs> เมื่อกดใช้แหละน่าจะเป็นกดใช้แหละ ลบไป 80% ของ stamina กดใช้ตอนที่ยังมีศพ กดใช้ตอนที่ศพอารมณ์ตัวเนี้ยจะคล้ายๆกับของ Necromancer ที่มันอยู่ใกล้ศพแล้วมันจะกลายเป็นซอมบี้อันนี้เหมือนกันนะผมนะมันจะเกิดมาเป็นซอมบี้ครับผมนะเอ้ยลืมบอกไปว่า Battle Gear นี้ได้มาจากไหนได้มาจากLotus Brother ผมนะตัวไหนก็ได้นะมอบ Battle Gear ให้ตัวนี้ครับผมนะจะเป็นตัวไหนก็ได้3ตัวผมนะ พอกดใช้ลบ 80% ใช่ไหมใกล้ศพหนึ่งตัวผมตัวนั้นมันจะกลายเป็นชามเบอร์ผมนะแต่ชามเบอร์น่ะจะพูดใน ช่วงท้ายคลิปเนาะเพราะมันเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะตัวของชามเบอร์เนี่ย มันเป็นเหมือนซอมบี้นะคล้ายๆกับของไอ Necromancer ที่แบบว่าแต่ว่า Necromancer เนี่ยมันเดินไปมันได้หลายตัวแต่เห็นว่าตัวเนี้ยได้เพียงแค่ตัวเดียวครับผมนะเจ้าตัวของ Ripper เนี่ยจะสามารถสร้างได้แค่ตัวเดียวครับผมนะ แล้วก็ Passive Skill ตัวนี้ไม่มี Passive Skill ครับผมนะเป็นตัวละคร No Passive <laughs> มาเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ถามว่าผมจะให้ตัวไหนจริงๆเนี่ย ไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์อะไรบ้างนะสำหรับตัวนี้เพราะว่าผมเล่นน้อยมากแต่ว่าผมขอให้ชอบมาก แม่งเท่ <laughs> ชอบ อันนี้คือให้เพราะว่าแม่งเท่ล้วนๆเลยนะ ส่วนการเอาไปใช้งานนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีประโยชน์หรือเปล่ามันก็น่าจะมีประโยชน์แต่ในช่วงที่แบบว่าสมมติแบบ กองทัพเราจำนวนไม่พอนะเอา Ripper ไปสัก3ตัวแล้วก็มี Battle Gear ตัวเนี้ยวิ่งไปในกองแล้วก็กดใช้ skill ตัวเนี้ยทำให้มี ตัวชามเบอร์หรือว่าซอมบี้เนี่ยออกมา โจมตีผมนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะแต่ว่ามันก็คงไม่หรอกเพราะว่าเราใช้แต่บอลล็อกในการยิงรัว <laughs> มาตัวละครตัวต่อไปผมตัวนี้มีชื่อว่า Overseer ผมนะใช่ไหมถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ Overseer ตัวเนี้ยวิธีการสร้างนะผมนะก็คือนำเอา Channeler นะหรือว่าไอตัวฮิวนะไอตัวฮิวตัวแรกที่จัดไปเนี่ยไปเข้าในฐาน Flat Busible ผมนะก็จะกลายเป็นตัวนี้ผมนะ ก็คือเหมือนเป็นการอัปเกรดตัวละครนะ ตัวเนี้ย การโจมตีจะมีอยู่รูปแบบเดียวผมนะก็คือเป็นการทุบนั่นเองตัวเนี้ยจะใช้เหมือนเป็นแส้ในการฟาดคล้ายๆกับบูโดเลยนะผมนะ ใช้แส้ในการฟาดซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเหมือนกับอยู่ในถ้ำเหมือนเป็นแบบคุมธาตุนะผมนะผมก็เลยใช้แส้เนาะแล้วก็ระยะไกลไม่มีนะผมนะทนทานเนี่ยตัวนี้ทนต่อไฟเนี่ยลบ 75% ตัดลบ 50% แพ้ทางเนี่ยเวทมนต์กับทุบเนี่ยบวก 25% นะผมนะแล้วก็ damage ปกติเป็นเจาะกับระเบิดนะผมนะ แล้วก็ Battle Gear ผมนะ Battle Gear ตัวนี้มีชื่อว่า Tower Corruption ครับผมนะCorruption เมื่อกดใช้เนี่ย skill มันจะคล้ายๆกับของเผ่าอื่นๆเลยผมนะที่จะทำการดูดพลังจากหอคอยครับผมนะแต่ว่าพอตัวเนี้ยดูดพลังจากหอคอยจะเป็นการปล่อย damage ใส่ศัตรูด้วยผมนะก็คือเอาพลังจากหอคอยแล้วก็ปล่อยใส่ศัตรูครับผมนะถือว่าดีนะซึ่งผมไม่เคยใช้ <laughs> ผมไม่เคยใช้เลย แถมไม่เคยแตะตัวนี้ด้วยซ้ำไม่เคยแตะเลยตัวเนี้ยผมไม่เคยเอาไปเข้าในฐานเพื่อเอาสร้างมาเป็นตัวนี้เลยผมนะ อ๋อแล้วก็ Battle Gear คือได้จากLotus Brother ผมนะตัวไหนก็ได้ครับผมนะ แล้วก็ passive skill ไม่มีครับผมนะตัวนี้ก็คือเป็น no passive skill คือไม่มี passive skill เลยนะเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้สำหรับผมผมไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์หรืออะไรแต่สำหรับผมดูเฉยๆมาก ดูโคตรเฉยๆเลย ก็อยู่นั่นแหละอยู่ดีไป นะมาตัวต่อไปผมตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่ต้องสร้างแล้วนะเป็นตัวที่ถูก summon ขึ้นมาตัวนี้มีชื่อว่าชามเบอร์ผมนะหรือว่าไอตัวซอมบี้ที่เราพูดถึงนะผมนะก็คือวิธีการที่จะ ได้ตัวละครตัวนี้มาคือใช้ skill Battle Gear Servant of Fate ของ Reaper ผมนะใส่กับศพหนึ่งตัวก็จะได้เป็นตัวนี้ออกมาผมนะแล้วตัวเนี้ย ค่าสถานะของมันเนี่ยมาดูกันดีกว่าการโจมตีเนี่ยระยะไกลไม่มีนะมันมีแต่ระยะประชิดใช้มือในการตบโจมตีเป็นเวทมนต์ครับผมนะตัวนี้ตีด้วยเวทมนต์นะแล้วก็ทนทานเนี่ยตัวเนี้ยทนต่อตัดกับทุบเนี่ยลบ 50% แพ้ทางเนี่ยเวทมนต์ไฟแล้วก็ระเบิดอ่ะบวก 50% แพ้หนักอยู่นะแล้วก็เจาะเนี่ยเอ้ย damage ปกติคือเจาะครับผมนะ Battle Gear ไม่มีผมนะตัวนี้มันก็คือตัว summon ส่วนใหญ่จะไม่มี Battle Gear ผมนะแล้วก็ Passive Skill ตัวนี้มี Passive Skill มันไม่เชิงเป็น Passive Skill มันคือเหมือนเป็น skill ติดตัวครับผมนะก็คือเลือดตัวนี้จะลดไปเรื่อยๆผมนะเลือดตัวนี้จะลดไปเรื่อยแล้วก็เห็นว่าตัวนี้สามารถกินศพตัวละครเพื่อฮิวตัวเองได้ผมนะแต่ก็เลือดก็ยังลดไปเรื่อยๆอยู่ดี แต่ผมไม่รู้นะว่าซอมบี้ของ Necromancer สามารถกินศพได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ตัวนี้เห็นว่าสามารถกินศพเพื่อเพิ่มเลือดได้นะผมนะก็คือเมื่อมีศพตายไม่ว่าจะเป็นฝั่งเราหรือฝั่งตรงข้ามเนี่ยตัวนี้สามารถไปกินศพเพื่อเพิ่มเลือดได้นะผมนะ ก็ถือว่าดีนะแต่สำหรับผมนะผม ว่าก็ถ้าในช่วงชุลมุนหรืออะไรตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีนะอย่างที่บอกก็คือReaper 3ตัวมี Battle Gear Seven of Flesh ใช่ไหมแล้วก็ เมื่อตัวละครที่มันแบบว่าเรากำลังเสียเปรียบเอาตัวเนี้ยไป แล้วก็ใช้ skill อันเนี้ย3ตัวเราจะได้ตัวนี้มา3ตัวนะรวมกับ Reaper อีก3ตัวก็เป็น6ตัวผมนะ สามารถแบบ ต่อสู้ในสมรภูมิต่อได้อะไรประมาณนี้ผมสำหรับผมขอให้ปานกลางแล้วกัน นะ อันนี้ให้เพราะว่ามันมีประโยชน์นะส่วนดีไซน์เนี่ยผมเมงอุบาท <laughs> ดีไซน์เป็นคนอุบาทเลยจริงๆก็อยากจะให้เฉยๆนะแต่ว่าผมว่ามันน่าจะดีว่ะ น่าจะมีประโยชน์นะมาตัวสุดท้ายผมนะตัวนี้มีชื่อว่า โกเลม ตัวของโกเลม ตัวเนี้ย วิธีการที่จะได้มันก็คือ เราต้องใช้ skill Battle Gear ของโซเบนครับผมนะ skill Battle Gear ของโซเบนในการอัญเชิญโกเลมนะตัวของโซเบนเนี่ยผมพูดไปแล้วในคลิปของ Battle Gear Zen Master ผมนะก็ไปดูได้ผมนะ ก็คือใช้ skill ของโซเบนเนี่ยเพื่ออัญเชิญตัวของโกเลมออกมาผมนะสูงสุดเนี่ยถึง3ตัวเราจะมีโกเลมได้สูงสุด3ตัวผมนะ และโกเลมเนี่ย มันคือชาวนาดีๆนี่เองครับผมนะก็คือ ตัวของมันเนี่ยจะทำเหมือนชาวนาเลยผมนะเกี่ยวข้าวตักน้ำรดน้ำเก็บม้าซ่อมฐานสร้างฐานนะผมนะเหมือนกับชาวนาเลยก็คือเอามาแทนชาวนานั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูท่าสถานะต่างๆของตัวนี้ก่อนด้วยกันตัวเนี้ยการโจมตีเนี่ยระยะไกลไม่มีมีแต่ระยะประชิดครับผมและระยะประชิดก็คือเดี๋ยวจะไปพูดใน passive skill ผมนะว่า skill ติดตัวนะมันคือ skill ที่ถือมันเขียนว่า skill ที่มาโดยกำเนิดนะผมนะมันถือว่าไม่ใช่การโจมตีแบบว่าแบบเอาหมัดไปต่อยอ่ะเหมือนเป็นการพีชีพผมนะเดี๋ยวค่อยไปพูดถึงตรงนั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงอย่างอื่นก็คือทนทานเนี่ยตัวเนี้ยทนต่อไฟผมซึ่งมันไม่บอกเปอร์เซ็นต์นะผมนะมันบอกว่าทนต่อไฟ damage ไม่ใช่แพ้ทางนะผมนะไม่มีผมนะ damage ปกติก็คือทั้งหมดเลยผมนะก็คือเจาะตัดทุบเวทมนต์ระเบิดนะผมนะ Battle Gear ก็ไม่มี Passive Skill จริงๆมันไม่เขียนว่า Passive Skill มันคือ skill ที่มาโดยกำเนิดนะผมนะก็คือเวลาที่ตัวเนี้ยมันตายหรือว่าไปอยู่ใกล้ศัตรูเนี่ยมันจะทำการระเบิดนะผมนะเป็น creeper เลยนะ <laughs> ระเบิดนะซึ่งสร้างความเสียหายที่แรงมากนะผมนะแต่ว่าอย่างที่บอกคือมันเป็น golem ที่เอาไว้เกี่ยวข้าวนะผมนะแล้วมันเดินอย่างเดียวมันไม่ได้วิ่งนะผมนะมันเป็นตัวละครที่เดินอย่างเดียวเว้ย ซึ่งมันมีประโยชน์ตอนช่วงแบบเหมือนแบบช่วงท้ายๆเนาะที่เราใช้โซบินในการอัญเชิญตัวนี้มา3ตัวเพื่อเกี่ยวข้าวอยู่บ้านผมนะแล้วเราก็เอาชาวนาไปฝึกเป็นทหารนะผมนะเพื่อเอาไปต่อสู้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยผมนะเอา golem เนี่ย golem นะอยู่บ้านในการเกี่ยวข้าวเก็บน้ำ แล้วก็เอาโซบินก็เอาโซบินเฝ้าบ้านนะแล้วก็เอาตัวละคร unit อื่นๆแบบ 2-3 ตัวนะเฝ้าบ้านตัวที่เหลือก็เอาไปบุกอะไรประมาณนี้ผมนะก็เป็นอะไรที่ถือว่าดีนะผมนะแถมอีกอย่างไอตัวของตัว summon เนี่ยเกือบทุกตัวในเกมมั้งมันไม่นับในช่องของไอตัวละครที่มันเป็นแบบพวก 40/40 อะไรประมาณนี้เวลาเรามีตัวละครเต็ม 40/40 แล้วใช่ไหมคือชาวนามันจะไม่ออกมาใช่ไหมแต่ว่าตัวละครที่มันสามารถ summon ได้ก็พอ summon ปุ๊บมันก็จะไม่บวกตรงนั้นเลยผมนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีตรงนี้ผมนะแต่ถ้าว่าผม ชอบไหมมันก็คือชาวนาดีๆแหละ ผมขอให้เกียร์เฉยๆแล้วกัน จริงๆก็ไม่ถือว่าชอบเพราะว่ามันก็ยังมีประโยชน์อยู่แต่มันก็คือชาวนานั่นแหละ ชาวนาเวอร์ชั่นตัวเล็กนะที่วิ่งไม่ได้แถมยังมีระเบิดติดตัว อะไรประมาณนี้ผมนะ ก็ประมาณนี้ผมกับการจัด tier list Battle Realms นะในทางด้านของ unit part ที่2ของเผ่า Lotus ครับผมนะก็จะเป็นคลิปที่ค่อนข้างที่จะสั้นกว่าคลิปที่แล้วเพราะว่าตัวละครมันมีน้อยแล้วก็ข้อมูลของตัวละครบางตัวเนี่ยอย่างเช่นตัวของเจเนเรอร์ก็จะไม่มี Battle Gear นะของ Ripper Overseer ก็จะไม่มีPassive Skill ครับผมนะก็จะไม่มีการพูดถึงตัวส่วนนี้มันก็เลยจะสั้นๆหน่อยนะมันก็จะแตกต่างจากคลิปที่แล้วที่ ทุกตัวไม่มีทุกอย่างกันหมดเลยนะ <laughs> มันก็เลยจะยาวๆหน่อยอันนี้ก็จะสั้นๆหน่อยผมนะก็ใครที่ชอบนะก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ผมนะก็จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนไว้เจอคลิปหน้านะคลิปต่อไปก็ไม่รู้จะเป็นอะไรนะรอดูครับผมนะแล้วก็ถ้าคลิปนี้ผมพูดที่ติดขัดหรือว่าพูด หรือว่าอ่านภาษาอังกฤษตรงไหนผิดนะก็ขออภัยด้วยผมนะ ก็ไม่มีแล้วล่ะไปละบ๊ายบาย